สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องฉลาดเกมโกง อี พี หก เรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วใครที่ยังไม่ได้ดูกดดูที่แถบด้านบนนี้ได้เลย เริ่มเรื่องกันที่ลินเอาสมุดบัญชีที่เธอได้ค่าจ้างจากการรับจ้างบอกคำตอบมาให้พ่อดู พ่อบอกว่าลินโกหกพ่อเรื่องที่บอกว่าสอนพิเศษกับเรื่องทุนที่ได้ ลินก็บอกว่าผอ.โกงเราก่อน ทุนเขาก็ต้องไปแบ่งกับเพื่อน แถมพ่อยังต้องมาจ่ายค่าแรกเข้าอีก พ่อก็ดุลินใหญ่ทุบโต๊ะเสียงดังว่าลินทำผิดยังไม่สำนึก พ่อรู้ว่าลินอยากไปเรียนต่อเมืองนอกพ่อก็เลยยอมจ่ายค่าแรกเข้า ให้ลินได้เรียนที่โรงเรียนที่มีทุนให้ พ่อก็พูดไปร้องไห้ไปบอกว่าเขาไม่เคยสอนให้ลูกเป็นแบบนี้ลินถึงกับน้ำตาไหลออกมาเลยที่ทำให้พ่อผิดหวัง พ่อบอกลินว่าพ่อจะขายรถและเอาเงินไปจ่ายค่าเทอมที่เหลือ และเรื่องไปเรียนต่อที่เมืองนอกพ่อก็จะไม่ให้แล้ว และบอกให้ลินเอาเงินไปคืนให้เพื่อนให้หมดด้วย แล้วพ่อก็เดินออกไปเลย หลังจากนั้นลินก็มานั่งโอนเงินคืนให้พัดแล้วก็บอกให้พัดเอาไปคืนให้ทุกคน สักพักลินก็โทรหาแม่ของเขาที่อยู่ที่ออสเตรเลียกับครอบครัวใหม่ พอแม่รับสายลินก็ถามสารทุกข์สุขดิบแม่ แม่ก็ชวนลินไปเที่ยวหาแม่และแม่จะส่งตั๋วมาให้ ลินก็บอกว่าเธออยากไป ถ้าเขาไปหาแม่แล้วเขาจะย้ายไปอยู่กับแม่เลยได้ไหม แม่ก็นิ่งไปเลย ถามลินว่ามีปัญหาอะไรกับพ่อหรือเปล่า ลินก็เลยบอกว่าไม่มีเขาแค่พูดเล่นเฉยๆ และลินก็ขอวางสายไปอ่านหนังสือก่อน บอกลาแม่ไปทั้งน้ำตา หนึ่งอาทิตย์ต่อมาพัดเอาผลการเรียนมาให้พ่อเขาดู เกรดของพัดตกไปวิชาหนึ่งคือวิชาสุขศึกษา พัดก็เลยบอกพ่อว่าเขาอ่านวิชานี้น้อยไปหน่อย ก็เลยโดนพ่อว่าว่าประมาท น่าสงสารจริงๆ แล้วพ่อพัดก็ถามหาเกตว่าเกตหายไปไหนไม่มาที่บ้านเลย ให้พัดชวนเกตมากินข้าวที่บ้านเพราะว่าพ่ออยากเจอ พัดก็ได้แต่อำอำอึงอึงเพราะไม่ได้บอกพ่อว่าเลิกกับเกตแล้ว และพัดก็โกหกพ่อว่าที่บ้านเกตพาเกตไปเที่ยว กลับมาก็ไม่รู้ว่าเกตจะว่างไหม พ่อก็ย้ำพัดว่าพัดไม่เข้าใจตรงไหนว่าพ่ออยากเจอเกต แล้วพ่อก็มัดมือชกบอกพัดว่าวันอาทิตย์นี้พ่อว่างหลังหกโมงให้พาเกตมาที่บ้านด้วย ตอนมืดพัดก็เลยมาหาเกตที่บ้าน พอเจอหน้ากันทั้งคู่ก็พากันทำตัวไม่ถูก เกตก็เลยเริ่มถามก่อนเลยว่าพัดเป็นยังไงบ้าง พัดก็ตอบไม่ตรงคำถาม ถามเกตกลับว่าวันอาทิตย์นี้ว่างไหมพ่อเขาให้ชวนไปกินข้าว พอพ่อยังไม่รู้เรื่องที่เราเลิกกัน แค่ไปกินข้าวเฉยๆแล้วก็แยกย้าย เรื่องที่เลิกกันเดี๋ยวเขาค่อยๆบอกพ่อเอง เกตก็ตอบรับไปน้ำตาคลอไป เกตก็สงสัยว่าทำไมพ่อพัดถึงอยากเจอเขา พัดก็เลยบอกว่าเขาบอกพ่อไปว่าที่เขาเรียนดีขึ้นได้ก็เพราะเกต เกตก็ตกใจใหญ่เพราะมันไม่ใช่แบบนั้นเลย พัดก็เลยโมโหถามไปว่าจะให้เขาบอกพ่อว่ายังไง ให้บอกว่าเขากับเกตจ้างเพื่อนมาบอกข้อสอบเหรอ ถ้าแค่ไปกินข้าวลำบากใจมากเขาจ้างเกตไปก็ได้นะ เกตก็ถึงกับอึ้งไปเลยที่พัดพูดกับเธอแบบนี้แล้วก็บอกพัดว่าไม่เป็นไรเขาไปกินให้ได้ ตัดมาวันอาทิตย์เกตก็มาที่บ้านพัด แม่พัดก็ดูแลเกตอย่างดีซื้อของมาฝากชวนเกตไปเที่ยวอเมริกาด้วย พัดก็นั่งมองไปคิ้วขมวดไป พอพัดถามเกตว่าวางแผนไว้หรือยังว่าตอนเรียนมหาลัยจะไปเรียนที่ไหน เกตก็บอกว่าเธอจะเรียนที่ไทยพ่อพัดก็บอกว่าเขาอยากให้พัดไปเรียนที่บอสตันที่เดียวกับเขาแต่ว่าตอนนั้นผลการเรียนพัดแย่มากแต่ว่าได้เกตช่วยไว้ผลการเรียนตอนนี้ก็เลยไม่มีปัญหาแล้วแถมยังชวนเกตไปเรียนที่บอสตันกับพัดอีกด้วยพัดก็เอามามึงอึ้งกำลังจะบอกอะไรพ่อสักอย่างแต่พ่อเขาก็ห้ามไม่ให้พูดบอกว่าเขาถามเกตแล้วพอทุกคนเงียบไม่มีใครตอบพ่อพัดก็เลยชวนพัดกับเกตไปเดินเล่นด้วยกันข้างนอกพาไปเดินดูโรงแรมแล้วก็เล่าประวัติของตัวเองให้ฟังว่าโรงแรมนี้ได้มายังไงพูดกล่อมเกตให้ไปเรียนที่บอสตันกับพัดด้วยเกตก็ไปต่อไม่ถูกพูดอะไรไม่ออกหันไปมองหน้าพัดแล้วอยู่ๆก็หันกลับมาตอบรับพ่อพัดว่าเขาจะไปเรียนบอสตันกับพัดหลังจากที่คุยกับพ่อเสร็จพัดก็โวยวายเกตใหญ่ว่าตอบพ่อไปแบบนั้นได้ยังไงเกตก็ว่าเขาคิดว่าการไปเรียนด้วยกันจะทำให้เขากับพัดดีขึ้นได้พัดก็ว่าเกตทำอะไรเห็นแก่ผลประโยชน์ของตัวเองตั้งแต่เรื่องโต้งแล้วพร้อมกับกดลิฟต์ไล่เกตกลับไปเกตก็ร้องไห้หันมาบอกพัดว่าเขากับโต้งไม่ได้มีอะไรกันและเขาก็ไม่ได้คิดอะไรกับโต้งด้วยที่เขาทำแบบนั้นเพราะเขาคิดไม่ออกว่าจะทำยังไงดีและเห็นว่าโต้งพอจะช่วยได้พัดก็เลยถามเกตว่าก็เลยยอมเสนอตัวให้โต้งงั้นเหรอเกตก็เลยเอาเรื่องที่พัดนอกใจมาพูดบ้างพัดก็เลยบอกว่าเกตไม่ยอมโบ๊ะบ๊ะกับเขาเองเขาเลยต้องไปลงกับคนอื่นเกตก็ถึงกับอึ้งไปเลยว่าพัดเห็นแก่ตัวรู้ว่าเขารักพัดมากกว่ายังไงเขาก็ต้องยอมพัดก็ว่าเขาไม่ได้เห็นแก่ตัวแต่เขาแค่โง่ที่รอเกตเกตไม่ได้มีค่าอะไรให้เขารอเลยเกตได้ยินแบบนั้นก็ยิ่งเศร้าไปใหญ่บอกพัดว่าที่เขาตอบตกลงจะไปเรียนกับพัดเพราะเขาแค่อยากอยู่กับพัดแค่นั้นเองพูดจบลิฟต์ก็มาปั๊บช่างบังเอิญอะไรขนาดนั้นเกตก็เดินเข้าลิฟต์ไปแล้วอยู่ๆเหมือนพัดจะคิดอะไรได้เดินกลับมากดลิฟต์พอลิฟต์เปิดออกก็ยังเจอเกตยืนร้องไห้อยู่เกตก็ตกใจบอกว่าเขาลืมกดลิฟต์ไม่รู้จะเศร้าหรือจะฮาดีพัดก็เดินเข้าไปหาเกตเอามือตบหน้าเกตเบาๆแล้วก็บอกให้เกตตบหน้าเขาคืนเขาตบเกตเพราะว่าเกตทำผิดให้เกตตบเขาบ้างเราจะได้หายกันเขาไม่เคยอยากเลิกกับเกตเลยเกตก็ตบพัดกลับแบบเบาๆพัดก็แกล้งเจ็บแล้วก็กลับมาดีกับเกตเหมือนเดิมเกตจากที่ร้องไห้เสียใจอยู่ก็กลายเป็นร้องไห้ดีใจใหญ่วันต่อมาที่สถาบันติวเตอร์ตอนนี้ลินมารับสอนพิเศษภาษาอังกฤษให้กับเด็กๆแต่ระหว่างสอนอยู่เด็กๆก็ไม่มีใครสนใจเลยลินเลยโมโหบอกว่าให้ตั้งใจกันหน่อยถ้าไม่อยากเรียนก็อย่าเรียนให้เปลืองเงินพ่อแม่ดุจริงๆตัดมาที่ลินมานั่งคุยกับสาวแว่นคนนี้เธอชื่อว่าพี่มิวสิกเป็นคนหาลูกค้าให้กับติวเตอร์แต่ละคนพี่มิวสิกบอกว่าเด็กพวกนั้นขอเปลี่ยนติวเตอร์ลินต้องสอนเด็กกลุ่มใหม่แบบฟรีๆก่อนสองชั่วโมงลินก็เลยบอกพี่มิวสิกว่าให้ช่วยหาลูกค้าให้เขาเยอะๆให้หน่อยพี่มิวสิกก็เลยหันมาถามลินว่าร้อนเงินเหรอถ้าไม่ร้อนเงินก็ต้องทำตามกฎเพราะว่าเขามีติวเตอร์ในสังกัดหลายคนลินก็เลยถามว่าถ้าเขาร้อนเงินล่ะพี่มิวสิกก็เลยบอกเขามีวิธีหาให้อยู่พูดพร้อมกับเปิดเข้าไปอีกห้องนึงเหมือนจะเป็นห้องลับลินก็เดินตามเข้ามานั่งคุยด้วยพี่มิวสิกถามลินว่ารู้จักการสอบแทนไหมมีลูกค้าคนนึงต้องการไปยื่นคะแนนเอสติกเพื่อเข้าเรียนต่อมหาลัยที่อเมริกาอย่างลินทำได้สบายเลยเรื่องค่าจ้างหลังจากหักค่านายหน้าแล้วลินจะได้สองแสนลินก็สงสัยว่าทำไมพี่มิวสิกถึงเอางานนี้มาบอกเขา ไม่กลัวว่าเขาจะไปบอกคนอื่นหรอ พี่มิวสิกก็เลยบอกว่าเขารู้ว่าลินไม่บอกใครหรอก เขารู้เรื่องลินมาเยอะกว่านี้อีก พี่มิวสิกก็เริ่มไล่ยาวเลย ว่าลินชื่อจริงว่าอะไรเรียนที่ไหน เป็นเด็กนักเรียนทุนแต่สละสิทธิ์ เรียนได้เกรดสี่ทุกเทอมแต่โดนพักการเรียนเพราะว่าโกงข้อสอบให้เพื่อน รู้เยอะยิ่งกว่า Google ซะอีก เอาซะลินอึ้งไปเลย นี่คนหรือทะเบียนราษฎร์กันแน่รู้ขนาดนี้ ลินถามพี่มิวสิกว่ามาสืบเรื่องเขาทำไม พี่มิวสิกก็บอกว่าคนอย่างเขาไม่ใช่ว่าจะทำงานกับใครก็ได้ ถ้าลินสนใจลินจะได้มากกว่านี้อีก ปีหนึ่งมีสอบสี่รอบ ถ้ารับทุกรอบก็จะได้ปีละแปดแสน ให้ลินไปลองคิดดูว่าสอนได้หลักร้อยหรือสอบได้หลักแสนจะเลือกอะไร ลินก็คิดอยู่ไม่นานถามพี่มิวสิกว่าเขาต้องทำยังไงบ้าง วันต่อมาพี่มิวสิกก็บอกให้ลินไปหาลูกค้าตามแผนที่ที่ให้ไว้ ลินมาถึงคนที่จ้างเขาก็คือเกตนั่นเอง เกตก็ตกใจใหญ่ว่าลินมารับงานให้พี่มิวสิกได้ยังไง ตัดมาวันสอบเกตก็นั่งมาส่งลินด้วย เกตส่งพาสปอร์ตของเธอให้ลินจำข้อมูลข้างในไว้ พาสปอร์ตเป็นชื่อของเกตแต่รูปหน้าจะเป็นหน้าของลิน ลินก็ถามถึงพัดว่าจ้างคนอื่นมาสอบด้วยใช่ไหม เกตก็บอกว่าใช่ แต่ของพัดต้องรอรอบหน้า คนที่จะมาสอบแทนพัดติดสอบให้คนอื่นอยู่ เกตก็ยังเป็นห่วงลินถามลินว่าไหวไหม ถ้าไม่อยากสอบก็ไม่ต้องสอบให้เขาก็ได้นะ เขาเป็นห่วง ลินก็ตอบแบบเย็นชาชาเย็นมาก ว่าเขาอยากหรือไม่อยากก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเกต ตอนนี้เขาเป็นแค่คนที่มาสอบแทนเกตเท่านั้น เกตก็หน้าชาเหมือนถูกลากไปตบกลางห้างเลย แล้วลินก็ลงจากรถไป พอถึงเวลาลงทะเบียนสอบ ลินก็มายืนต่อแถวยื่นเอกสาร ลินก็ท่องจำข้อมูลข้างในใหญ่ จนมาถึงคิวของลินคนตรวจเอกสารก็หน้าดุมาก มองหน้าลินสลับกับพาสปอร์ตไปมา ลินก็ตอบข้อมูลได้ทั้งหมดจนถึงส่วนสูง คนตรวจก็บอกให้ลินขยับออกไปดูส่วนสูงหน่อย แล้วก็ให้ตามเขามา เขาบอกว่าลินดูสูงไม่ถึงหนึ่งร้อยหกสิบเซน ลินก็เลยเอาตัวรอดบอกว่าวันนี้เขาใส่รองเท้าส้นสูงมา และลินก็รอดไปได้แบบหวุดหวิด ใจตกไปอยู่ที่ปลายนิ้วก้อยซ้ายเลยทีเดียว สักพักแม่ลินก็โทรเข้ามาหา ลินก็เดินเข้าไปถามเจ้าหน้าที่ว่าตอนนี้เหลือเวลาอีกกี่นาที แล้วก็เดินออกไปรับสายแม่ ลินบอกแม่ว่าเธอมาสอบเอสติก แม่ลินก็นึกขึ้นได้ว่าลินจะเข้ามหาลัยแล้ว แม่เลยบอกว่าจะโทรมาใหม่ให้ลินไปสอบก่อน ลินก็บอกแม่ว่ามีอะไรให้บอกเธอมาเลยเพราะเธอไม่อยากค้างคาไปเข้าสอบ แม่ก็ขอโทษลินที่ทำท่าตกใจวันนั้นที่ลินขอไปอยู่ด้วย แม่บอกว่าแม่ไม่สบายใจ ลินก็บอกว่าเขาแค่พูดเล่นเฉยๆ แม่ไม่ต้องไม่สบายใจเลย และลินก็ขอตัวไปเข้าสอบก่อน แม่ก็เลยบอกว่าเขาก็จะไปเตรียมข้าวให้น้องเหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้ที่นั่นจะเที่ยงแล้ว แต่ที่ลินยังเช้าอยู่มากๆ พอวางสายเสร็จเสียงประกาศเรียกไปเตรียมเข้าห้องสอบก็ดังขึ้น ลินกำลังจะรีบเดินไปแต่อยู่ๆก็คิดอะไรขึ้นมาได้ นึกถึงคำพูดของแม่ว่าที่ออสเตรเลียจะเที่ยงแล้ว แต่ตอนนี้ที่ไทยเพิ่งเจ็ดโมงกว่าๆเอง หลังจากนั้นลินก็มาหาพัดกับเกตให้ทั้งสองคนดูเวลาของแต่ละประเทศที่อยู่ตรงข้ามกัน และการสอบ เอสติก จะเกิดขึ้นเหมือนกันทุกประเทศ ถ้าในซิดนีย์จะสอบ แปดโมงเช้า ที่ไทยก็เพิ่งจะตีสี่ และถ้าเราไปสอบซิดนีย์ก็จะสอบเสร็จก่อนที่ไทยจะเริ่มสอบ นอกจากพัดกับเกสจะได้คำตอบจากเขาแล้ว แล้วก็ยังก๊อปปี้ส่งคำตอบให้ลูกค้าอีกกี่คนก็ได้ หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วเอาเงินมาแบ่งกัน พัดฟังแล้วก็ถึงกับตบมือให้รัวๆเลย เกตก็สงสัยว่าลินจะเอาคำตอบออกมาจากห้องได้ยังไง ลินก็บอกว่าเขาจะจำ นี่คนหรือคอมพิวเตอร์กันแน่จำแม่นขนาดนี้ ลินบอกว่าถ้ามีเวลามากพอเขาจะจำข้อสอบได้เป็นร้อยข้อเลย แต่ที่เขาลองทำดูแล้วเวลาที่เหลือให้จำเขาจำได้แค่ครึ่งเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นทำคนเดียวไม่น่าจะรอดต้องมีอีกคนมาช่วย และตอนนี้ลินก็กำลังคิดถึงแบงค์อยู่ ตัดมาที่แบงค์พาแม่มาหาหมอ และอาการของแม่ถ้าแม่เป็นหนักกว่านี้หมอบอกว่าจะต้องผ่าตัดเลย ตอนมืดที่บ้านของลินอยู่ๆเกตก็มาอยู่ที่หน้าบ้านลิน ลินก็ลงมาเปิดประตูให้ ลินก็ยังดูตึงๆกับเกตอยู่ ลินบอกเกตว่ามาหาเขามีเรื่องอะไร ถ้ามาเรื่องที่เขาไม่ได้ไปเข้าห้องสอบเอติกให้ เดี๋ยวเขาจะคืนเงิน เกตก็บอกว่าเขาไม่ได้สนใจเรื่องนั้นเลย เขามาเพราะว่าไม่อยากให้ลินทำเรื่องการสอบเอติกที่ซิดนีย์ เพราะว่ามันเสี่ยงมากๆ เขาไม่อยากให้ลินเสี่ยง ลินก็พูดคำเดิมว่าเขาเป็นแค่คนส่งข้อสอบให้ไม่ต้องคิดเยอะ เกตก็บอกว่าเขาไม่ได้คิดแบบนั้น เขาคิดว่าลินเป็นเพื่อนของเขา ลินก็พูดแบบน้อยใจว่าเขาไม่รู้เลยว่าเกตเป็นคนยังไงกันแน่ เขายังแยกไม่ออกเลยว่าอันไหนที่เกตพูดเป็นเรื่องจริงบ้าง พูดไปก็น้ำตาไหลไป ยังเห็นเกตเป็นเพื่อนอยู่แต่ก็ปากแข็งจริงๆ เกตบอกว่าเขาทำให้ลินเชื่อใจเขาไม่ได้แล้ว แต่ตอนที่เขาบอกรักลินเขาไม่ได้เล่นละคร เขารักลินจริงๆ เกตก็ร้องไห้อยู่ๆก็ยกมือขึ้นมา ลินก็งงว่าเกตจะทำอะไร เกตก็บอกว่าเขากลัวว่าลินคิดว่าเขาจิกขาตัวเองอยู่ ลินก็ถึงก็บอกให้เกตพอหยุดร้องไห้ได้แล้ว เขาไปจับมือเกตบอกว่าเขาคิดถึงเกตนะ และต่างคนก็ต่างร้องไห้ใส่กัน เกตก็ยังไม่ลืมเรื่องที่เขามาหาลิน ขอลินว่าไม่ให้ทำ ลินก็บอกว่าเขาจะไปเรียนต่อเมืองนอก ถ้าเขาจะไปต้องมีเงินอย่างน้อยสองล้าน ถ้าเขาสอนพิเศษเขาต้องสอนถึงแปดปีกว่าจะได้ไปเรียนต่อ เขาจำเป็นจะต้องทำแบบนี้จริงๆ ลินก็บอกให้เกตช่วยเขาด้วย อยู่ๆก็มีเสียงกิ่งหน้าบ้านดัง ลินออกมาดูก็ตกใจมากที่คนมาหาเขาก็คือแบงค์ แบงค์มายืนรอลินอยู่เงียบๆในมุมมืดๆ ค่อยๆเดินออกมาถามลินว่าโกงข้อสอบได้เงินเยอะใช่ไหม สอนเขาทำหน่อย ลินก็ยิ่งตกใจเข้าไปใหญ่ เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงมีตอนต่อไปนะ ถ้าใครอยากดูช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้ครบ หนึ่งพัน ไลค์เราจะรีบทำให้ดู จบลงไปแล้วสำหรับฉลาดเกมโกงตอนที่หก เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเรา บ๊ายบาย